ทุกคนเคยเป็นไหม นอนไม่หลับทั้งคืน พอเช้ามาก็เพลียทั้งวัน วันนี้ผมเลยมาแชร์เช็คลิสต์สิ่งที่ควรทำก่อนนอน รับรองหลับสบาย ตื่นมาสดชื่นแน่นอน อย่างแรกเลย ดื่มน้ำเปล่าสักแก้ว ช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำตอนกลางคืน แต่ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวต้องลุกมาเข้าห้องน้ำอีก ต่อมาลดแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือแท็บเล็ตอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน แสงสีฟ้ามันรบกวนการหลั่งสารเมลาโทนินที่ช่วยให้เราหลับสบาย จากนั้นอ่านหนังสือสักหน่อย ไม่ต้องอ่านเครียดนะ เอาแบบเบาสมอง อ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ง่วงเอง อ่านอะไรดีวะ เออ นิตยสารแฟชั่นก็ได้ แล้วก็จัดห้องให้เรียบร้อย แค่เก็บของให้เข้าที่เข้าทาง มันช่วยให้เรารู้สึกสงบขึ้นเยอะเลย สุดท้ายทำสมาธิสัก ห้า นาที ไม่ต้องนั่งขัดสมาธินะ แค่นอนหลับตาแล้วหายใจเข้าออกลึกๆ ช่วยให้จิตใจสงบ ทำตามเช็คลิสต์นี้ รับรองว่าคุณจะนอนหลับสบาย ตื่นมาพร้อมกับพลังงานเต็มเปี่ยมแน่นอน ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย